ให้เนาะไปหาพี่หมอเลิศไปหาอ่านี่ เอามา <laughs> ไปหาน้องน้องชายสุดหล่อนี่หมอปิ๊กนี่นะคะหมอปิ๊กนะคะต้องไปหานะคะ เอ่อถ้าถ้า เมตรเขาจะมีป้ายอยู่นะคะเนาะ วันนี้นะคะคนที่มาทำหมันนะคะก็จะได้ในส่วนของฉีดยา ฉีดยา อะไรอะพิษสุนัขบ้าให้ นะน้องเจ้าหน้าที่ทำไว้ครบทุกหมู่นะคะอาสาบริษัทก็จะไปฉีดให้ที่บ้านนะคะโดยการบริการฉีดในครั้งนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะคะเนาะอันนี้ทีมงานหมอก็มาหลายๆท่านแล้วนะคะมาหลายท่านแล้วหลายอำเภอแล้วนะคะเนาะมาหลายท่านหลายอำเภอแล้วนะคะพร้อมอ่า นะคะเนาะอ่า อีกชุดหนึ่งก็จะมาจากจังหวัดหนึ่งแม่ยายจากโคราชอย่างเงี้ยเนาะไกลเนาะค่ะเนาะก็ให้เวลานิดนึงนะคะในตรงนี้นะคะ ในวันนี้นะคะในส่วนของ โครงการเรานะคะให้สิทธิ์ ท่านละไม่เกินสองคนก่อนเนาะเอ้ยท่านละไม่เกินสองตัวก่อนนะคะส่วนถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวน้องเจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมให้นะคะเนาะให้สิทธิ์หมู่บ้านอื่นด้วยนะคะ
ก่อน นะครับถ้าเกิดว่ายังมียาเหลืออยู่เราก็จะทำให้อีกนะครับวันนี้ นะครับวันนี้เป็นโครงการ สัตว์ปลอดโรคนะครับคนปลอดภัยนะครับจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับทั้งหมาทั้งแมวด้วยนะครับวันนี้ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากปากท่านปศุสัตว์อำเภอห้วย บ้านเอื้ออารีนะครับก็ขอเชิญพี่น้องชาวอำเภอตะโก
เป็นการลงทะเบียนต่อคิวทำหมันสุนัขและแมวนะครับ
ร่วมกิจกรรมนะครับกับ โครงการปั่นจักรยานด้วยกันนะครับในวันนี้
ทำตามคิวนะครับ เราจะทำตามคิวใครมาก่อนก็ได้ทำก่อนนะครับ เราจะรันคิวไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จจนถึงคิวสุดท้ายนะครับ
นะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ เอาจักรยานไปปั่นเพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยกันนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ด
นี่นะครับจะเป็นน้องหมา รอทำหมันแล้วครับ รอคิวนะครับ พักผ่อนรอคิวไปเรื่อยๆนะครับ รอเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ปาเพลปาเพลว่า
กำลังเดินทางมานะครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่า
ครับ อันนี้จะเป็นพิธีเปิดครับ
อีกไม่กี่ปีประเทศไทยก็คงจะปลอดโรคพิษสุนัขบ้าถ้าพี่น้องให้ความสนใจแบบนี้นะครับแล้วก็ เจ้าของสุนัขเนี่ยต้องเลี้ยงสุนัข ด้วยความเข้าใจด้วยความรักเมตตาต่อสัตว์เมื่อเมตตาต่อสัตว์ก็นำสัตว์มารับการฉีดวัคซีน พยาบาลสัตว์แต่พื้นฐานเนี่ยที่รัฐกำหนดเนี่ยทำไมไม่ฉีดไข้หัดทำไมไม่เลยเนี่ย ระเบียบกฎหมายเขาไม่ให้ทำเขาให้เอาพื้นฐานคือโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ช่วยกันลดประชากรสุนัข
ครับ กำลังเริ่มทำครับ ช่วงนี้กำลังเริ่มทำครับ รอคิวไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มวางยาสลบนะครับ คิวแรก คิวสอง คิวสาม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณหมอก็กำลังเดินทางมาครับ หมอก็จะพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเอาน้องหมาน้องแมวขึ้นตามโต๊ะ ทำหมันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการทำหมันนะครับ ภาพอาจจะดูโหดร้ายนิดนึงนะครับ เราทำก็ ไม่เป็นไรนะครับ เรา ให้ดูไม่ได้ ตั้งใจ จะให้เป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับ อันนี้เป็นการลดประชากรหมาแมวนะครับ ลดประชากรหมาจรจัดด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ยอดยอดประมาณยอดไม่เกินอบต.ตั้งไว้ประมาณห้าสิบตัวนะครับตอนนี้ก็ทำได้ประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วครับสามสิบกว่าคิวครับ ก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆครับ สำหรับเจ้าของที่เอาน้องหมาน้องแมวมาก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆครับ ครับสำหรับที่ทำเสร็จแล้วนะครับน้องหมาน้องแมวก็จะมาอยู่จุดพักฟื้นนะครับจุดพักฟื้น นี่นะครับก็ ทำแผลแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อนะครับ สำหรับน้องหมาน้องแมวที่รอพักฟื้นนะครับ ก็เราก็จะทำแผลให้ครบทุกตัวนะครับ ทำแผลติดติดผ้าพันแผลนะครับแล้วก็ ใส่ปลอกคอนะครับใส่ปลอกคอโรคพิษสุนัขบ้านะครับเพื่อให้รู้ว่านะครับสัตว์ตัวนี้หรือน้องหมาน้องแมวตัวนี้ได้ฉีดวัคซีน พิษสุนัขบ้าไปแล้วนะครับเราจะใส่ปลอกคอไว้นะครับ เพื่อจะได้จำได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ยอดก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณสี่สิบกว่าตัวเลยนะครับ นี่นะครับ สัตว์ที่เจ้าของกำลังจะเอากลับบ้านนะครับ พักฟื้นเสร็จทำเสร็จก็เตรียมตัวกลับบ้านได้ครับ ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ